อ้าวเดี๋ยวบอกไม่เอาโทรศัพท์มาไง
มีกำลังมีกำลังใจเดินดมจักรแลตัวเอง
มันไม่กลิ่นตัวแต่ของตัวเอง
เหมือนดมแอมโมเนียไง
ผสมกับไอเนี่ยผสมกับกลิ่นใหม่ของเสื้อ
อันนี้เป็นเสียงของ
แกไม่ซักหรอเสื้อ
ของเยเจก้านกับหญิงหญิงหญิงยุยี่ฮะ
โอ้ยหน้าเละมากเลยฉันน่ะ
ทำได้แล้ว
พร้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่พลายี่เหรอ
นะ ขึ้นมาได้แล้วอ่ะ
อันนี้อันนี้ผู้หมวด
แมทธิวหันมา
อันนี้ผู้หมวดแมทธิวฮะอัน
แมตตี้อะ
ทักทายกล้องหน่อย
ฟาศูนย์หนึ่ง
แมตตี้
เฮ้
ฝนตกอะแก
ขึ้นมารอบนี้รอบที่สองแล้วนะ
ถ่ายรูปเร็ว
เก่งว้าว
สองสองเหมือนกัน
สองโกหกเนี่ย
อันนี้ฝนจะตก
หน้าดำแบบนี้หน้า
ฝนจะตก
หันมาหน้าโตมากเลยเนาะหน้าดำดำแต่อันนี้ดำมายิ่งกว่า ดูเพื่อนๆพาราเซล
เขาเล่นอะไรกันอ่ะ
ถ่ายรูปกัน
เขากำลังจะถ่ายรูปกันแหละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แจม เราก็เดินลงไปต่อ
ทักทายทักทายทักทายกล้องหน่อย
อาย
เพื่อนเพื่อนหันมาทักทายกล้องหน่อยถ่ายคลิปวิดีโอ
ดู คุณครูครับ อันนี้ครูปสามครับ
ระวังตกนะระวังชนเพื่อนเขา เจอกันอีกที เย็นสบายมากอะค่ะวันนี้ตอนนี้เหลือต้องเดินอีกลงไปอีกหนึ่งกิโลเมตรเหนื่อยมากตอนขึ้นมามันเป็นทางขึ้นเขามันชันมากเลยแหละเออเหนื่อยมากแต่ว่าตอนนี้เดินลงแล้วพอเดินลงแล้วก็สบายลมเย็นแรงจีบวกกับน้ำหนักตัวเอง ลงไป
นี่มันถ่ายอะไรกันสองคนเนี่ย
สุดยอดมากนะครับเพื่อนๆ
ในเสในเส อ้าวโดนไล่ครับพี่น้อง
โดนไล่ซะแล้ว
เฮ้อ
ตอนขึ้นมาจะแบบโอ้โหตายให้ได้เลย ไม่เป็นไรค่ะกิ้งได้ บอกครูว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกิ้งลงไปได้เพราะแรงจีบวกกับน้ำหนักก็ข้ามมาโขอยู่ กิ้งหลุนหลุนลงเขา ดูดูทางเลยดูทางว่าชันมากแค่ไหน ขึ้นมาเก่งวะล่ะ
แกกิ้งลงไม่ใช่หรอ
ขึ้นสองกิโลลงไปสองกิโล
ตอนนี้ดึงเบรกมือลงเกียร์สองแล้วเราก็หักพวงมาลัยไปทางซ้ายดิฟลงครับดิฟลง
บ้า กวาดหมดเลย ถ้ากิ้งลงไปเหมือนกับ เล่นไอ้นั่นบอลลิ่งเออเหมือนเล่นบอลลิ่งเลย
โบลิ่ง โบลิ่ง ยันโบ
เขาบอกว่าอย่าวิ่งแต่กิ้งได้ ปวดขามากเลยอ่ะ ถ่ายใครอยู่เนี่ย
เราต้องลงไป
ถ่ายหมดเลยเป็นคลิปวิดีโอ เจ๊ถ่ายรูปเลยถ่ายกับ
เร็วหนึ่งสองไม่รอแล้วนะหนึ่ง สาม
เอาไปลง YouTube ด้วยนะ เพราะว่าในคลิปนี้ถ่ายแล้วเยอะสุด เอาลง YouTube ด้วย
เหนื่อยจังเลยอ่ะ
โอ๊ย
ไม่เสียแรงกูพกเมมมาสองอัน
อะไรนี่ หน้าจะส่งถ่ายทำไม
อยากจะถามว่าจะเปิดแฟลชทำไมอ่ะเปิดไฟทำไม
มันเป็นวิดีโอมันตั้งออโต้
เอาก็ปิดได้นี่
โชว์เต่า
โอ๊ยขาจะหัก
ถึงแล้วเว้ยเฮ้ย
อ้าวเขา
ถ้าถ้ามาแล้วน้ำหนักไม่ลดโคตรจะเสียใจเลย
มาเขาชนไก่
เอาเอาเชนเกียร์ด้วยครับเขาบอกใช้เกียร์ต่ำ
น้ำหนักฉันไม่เคยลดเลยพี่เอ้ย
ฮะ
มาเขาชนไก่น้ำหนักฉันไม่เคยลดเลย
ไม่หรอกเจ๊เดี๋ยวกลับไปก็พิซซ่ากับลาซานญ่าแค่นั้นแหละ
เออจบ
ไม่ได้อะไรมากมาย
เซเว่นเส้น
แค่นั้นเอง
เป้สนามยังไม่ทันเก็บเลยแวะอนุสาวรีย์ก่อน
ใช้เกียร์ต่ำครับ
ใช้เกียร์ต่ำ ต่ำมากปะต่ำแค่ไหนอะต่ำถึงพื้นเลยปะ
ประมาณนั้น
จริงเหรอ
ไม่มีใครหิ้วปีก
มามาดูกล้องหน่อย ถ่ายกันสองคน
หมั่นไส้คู่นี้ว่ะ
เฮ้ย
อารมณ์
เฮ
อันนี้เจก้านะ
้
ไม่มีอารมณ์ถ่ายโว้ย
อันนี้จะการ พอขี้ขา
เจก้านเป็นเอ่อ
จะการโชว์
เจก้านเป็นพระอาทิตย์ดวงที่สองของโลกเรานะ
ใช่อยู่ใกล้ๆก็จะร้อนมากมาย
เฮ้ย ถ้ามันเป็นจริงๆนะเว้ยจะอยู่ไม่ได้หรอกมันตาย
จากการจากการมีนาผืนน้อยอยู่บนหัว ซึ่งปกติซึ่งปกตินาผืนน้อยน้ำมันจะดีใช่ป่ะ
นาหุ่นน้อยอยู่ตรงนี้
พอน้ำมันจะดีใช่ไหม ต้นข้าวมันก็จะขึ้นแต่ทีนี้จะการอ่ะ
ตบอีช้างพังนี่
แต่แต่
เอาเคียวเกี่ยวคอมัน
เอ้ย
เขาเขาใช้ขอสับช้างเคียวไว้เกี่ยวข้าว
หรอ
เอ้ยยังพูดไม่จบเลยอ่ะ
ปาดคอมันเลยไม่ต้องพูดให้จบจบแล้วคลิปนี้จบ
เหนื่อย
เดี๋ยวเลย
จะขอสามคำไหม
ขอขอสามคำจากเพื่อนๆครับ
มันไก่มากครับ
ตบเลยนะ
สุดยอดมากครับ
บ้า
มันสุดยอดครับดงหญ้าครับ
เออไปอยู่ด้วยกันเลยไปพวกคนแก่ ไปอายุเยอะที่สุดเลย
ขอสามคำจากเจ๊ก้านครับ
อย่ามาเลยวะ ก้านมึงเกินมาคำนึง หรอ
อะไรวะ
ขอสามคำครับ
มันเหนื่อยมาก
ไปกินอ้อย
<laughs> มันกลมมาก
ไปกินอ้อย
แรงตบปากตัวเองเหล่านี้เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ได้กินอ้อยเว้ยกินดินโป่งไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายถ่ายถ่าย
หา
เธอกลมมาก
อีบ้า
เอางวงฟาดเขาอะยูยี่
ขอสามคำครับขอสามคำ
เอางวง
เอางวงฟาด
อีบ้า ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย หยุดเลย ไม่เอาแบบไม่อยากไม่ไม่อยากแตะแล้วนะกลัวเดี๋ยวตีนกาเลอะมือ
ตีนกาตีนกาไม่มีหรอมีแต่
ขอสามคำครับ
แหละ
คิ้วปีก
นี่นี่นี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่
ลักกี้
เนี่ย มันเหยินมาก
ช้างตัวเมีย
เนี่ยมันหล่อมากเออ
ไอ้เหี้ย
น่ารักมากอ่ะ
พระเจ้าโจ๊ก อะไรกันเนี่ย
ไปตัดแว่นซะ
เกิน
แต่มันก็ได้นะ โอ้ยตายแล้วขา
ขอสามคำจากเด็กรามครับ
ทำไมครับผม
ขอสามคำครับขอสามคำ
สามคำ มันเหนื่อยมาก
ไม่เอา
อะไร
ไม่แต่คนลุมเราอะ
สบายแก้ว
เนี่ย
ชบาแก้ว
มา
แก้ว
ไป
ชบาแก้ว
ขอสามคำจากเด็กรามครับ
มันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยมากครับ
มันเหนื่อยมาก
เจอปีกโดดเขา
บอกว่าพัดมาสามครั้ง
ขอสามคำครับ
ต่อขาซะ
ต่อขา ต่อขา
ช่วยเขาเหรอ
เออ
ลดสะโพก
เฮ้ยมันไปจริงนะเจ๊
มันด่ามาเรื่องอ้วนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เล็กกันหนา เล็
เลยวะ
ก
ลึ่งว่ะ
ทะลึ่งบ้าเลยเขาเรียกว่าเป็นการทักทายกัน
ของฉันโดนยิ่งกว่านี้
บรรยากาศยามเย็นนะเขาชนไก่
เธอห้อยมาก
ไม่จบ
เธอปากกว้างมาก
ทำไมต้องเป็นหมูทิเบตอ่ะ
กูว่ากลับจากนี่มึงยิงกันแน่
มันอยู่สูงเหรอหรือว่าอะไร
เฮ้ยยิ่งกับเราปะ
หลังคาโลก
ยิ่งกับเราปะ
เฮ้ย
หยุด
เด็กอี้ตกมันนะเว้ย
แกอย่าเอานอมาสะกิดคนอื่นได้ไหม
เอาแล้ว เริ่มกัดกันเองครับตอนนี้
อะไร
เอ้ยอย่ายกกีบอย่ายกกีบ
กีบอะไรล่ะ
อย่ายกกีบขึ้นมา
ขอขอขอสามคำยี่ตกมัน
เสียมารยาทอ่ะ แรง หน้าตีนกา
ท้องทุ่งเขียวกะจี แววเสียงชะนี
แรงว่ะมีแต่คนลุมอะไรวะ
เมื่อกี้
น่ารักไงกิ้ว
เสียงชะนี
กิ้วน่ารักบ้าเลย
ผมได้ยินแต่เสียงอีแอบนะครับ
แอบไหนวะ
แรง
แอบไหนวะ
อ๋อ
เฮ้ยใครแอบเว้ย
เฮ้ยใครวะ
เล่นอะไรเนี่ย โอ้ยเหนื่อยจังละ
อะไรแมว
ใคร ใครแมว
คนนู้นแมว
ว่าเขาแมวเหรอ
ร้อนตัวร้อนตัว
คนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าแมวที่ไอ้บอมมันว่า <laughs>
เฮ้ยแกล้งข้ามหมวดเลยนี่หว่า
นายหันมาโชว์แมวขอขอสามเข้าจากเด็กแมวครับ
เฮ้ย
โห
เธอเธอฉันชื่อดอทคอใช่ป่ะ
ขอสามคำจากเด็กแมวครับผม เอาเครียด
เฮ้ยเดี๋ยวมันออกสู่สาธารณชน
มันออก
ออกอยู่แล้ว
มันออกแน่นอนครับผม
ไม่ทันแล้ว แล้วฉันได้เป็นคนกด dislike
กดด้วยนะ
ขอสามคำจากเด็กแมวครับ
กด dislike ตรงตรงนาผืนฉันเหนื่อยมาก
ไอ้เหี้ยเด็กแมวบอกฉันเหนื่อยมาก
แล้วก็หน้าแหก
เฮ้ยทำไมฟิตจังเลยอ่ะ
เอามั่งดิอย่าไปยอม
มวนหน้า
นี่ครับจ่าเฉยครับจ่าเฉย
อย่ายิ้มตลอด พอพอพอหอมแล้วอย่ามาง้อนะ
นี่ แรง
อะไรหรอ
อะไรล่ะ
ไม่ง้อหรอก ไม่ง้อหรอก
นี่
เอาให้ผมไม่ได้ก่อน
ไม่ง้อก็ไม่ต้องง้อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตอนนี้ยังกลมอยู่
ก่อนก็จะบอกพร้อมพร้อมแล้วอย่ามาง้อกูถามก่อนเมื่อไหร่จะพร้อม
ไม่ต้องเลย
กินกินไม่โชว์หมดทั้งโรงงาน
เมื่อไหร่จะมาเว้ย
นี่ด้วยนี่
นั่นแหละ
เสกินผู้ชาย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เสกินผู้ชาย
โหหัวนมแข็ง ปล่อยปล่อยปล่อยมันเป็นหื่น คนไก่สักประมาณ มันหื่นจริง สองเดือนอะถึงจะบอก
ทำไมทำไม
ต้องมาอยู่ตั้งสองสามปี เฮ้ยไอ้นัท
แรงมากเลย
เดิน ไอ้นัทอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไอ้นัทอยู่นู่น
หัวหน้าหมวดครับผมขอสามคำครับ
คำคำ โคตรมันเลย
<laughs>
มันนี่อะไร หมูติดมันหรือว่าอะไร
ติดฟันอยู่
อ่าหมูติดฟัน ติดฟันเจ๊ก้าหรือเปล่าครับ
ฉัน ฟันไม่ได้อยู่นะฟันนั้นสวยอยู่
ไอ้ก้านมาขี้อะไรตรงนี้เนี่ย
แต่กูเตะก้านคอแม่งเลย
ขี้จะการ
เอาเถอะฉันไม่ถือสา
เจ๊ก้านเขาเป็นวัวนะไม่ใช่คน
ฉันไม่ถือสาคน
เจ๊การอย่าเอากีบขึ้นมา
ไม่ใช่กีบ
กีบเท้า
เล็บตีนแมว
ไม่หรอกเป็นกีบเท้าเป็นกูปี
เล็บตีนแมว
เลยกูปีมีนอ
แกดูรูปสัมพันธ์สังหารด้วยว่าฉันเหมือนกูปีตรงไหนถ้าเป็นแก
เหมือน
ยังว่าไปอย่าง
หน้าเหมือนมากหน้าเหมือนแบบ
ไม่เหมือน
เสร็จสิ้นภารกิจการขึ้นเขาชนไก่นะครับ
อ้าวฟิน
ให้มาเก่งมาเก่งมาฟินมากเลยอ่ะสนองนิดขึ้นไปสนองนิดครู
อ้าฟิน
ขึ้นไปได้อะ
ครูไม่ได้ขึ้นหรอ
อันนี้เป็นครูฝึกผู้ทรงเกียรติของเราครับ
ตบมือให้ครูฝึก
ขอสามคำครับครูครับ
โอ้เท้าเหม็นมาก เหม็นขี้ควาย
แมวแมวให้อีกสามคำอีกแล้วครับผมตอนนี้
แม่บอกว่าฝึกเสร็จแล้วจะเข้าทางด้านในนี่สงครามครับด้านด้านอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เออจะเข้ากลับจะเข้ากลับ ลักลอบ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 
ขอ ขอสามคำครับท่านสุพนัย
สู้ คำเดียวเอง
อีกสองคำไปไหนครับ
สู้สู้สองคำอีกคำหนึ่งสู้
เออเออเอา ขอสามคำครับคุณบอม
ปวดตีนชิบหาย เหนื่อย มากมาก
สามคำครับคุณธง
สู้สุดใจ
ไอ้ยะ มันแน่นไว้ แล้วคนนี้ล่ะ
เฮี้ยสัสสัส
เฮียสัส
บ้าน อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน อันนี้หลังจากเดินเสร็จก็
ว่าเราลงเฟซนะวันนะ
กินน้ำ อันนี้อันนี้เป็นภาพของธงพาราเซลฮะรุ่นที่ยี่สิบสี่
นี่นี่
โชว์โชว์ธงหน่อยครับ
ขออีกสามคำ สามคำพาราเซลอันเนี้ย
พาราเซตามอล
เขาหยุนมาก
ใครขาด
ตอนแรกที่